สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าของวันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะคะ คุณครูแมวเหมียวมามื้อนี้จักหน่อยก็เตรียมตัวที่จะไปรับครูมุกวรพงษ์นะคะ กำลังเดินทางมาจะถึงสนามบินสักประมาณ 8 โมงกว่าๆ นะคะ ก็รับเพิ่นกลับมาบ้านแล้วก็ไปทำงานต่อ มื้อนี้ก็เตรียมตัวใส่ชุดลูกเสืออีกนะคะ เพราะว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อวันหยังเกาะ เปิดกองของลูกเสือนะคะ ของนักเรียนชั้น ป.4 นะคะ ช่วงบ่ายๆ พุ้นละนะคะ เตรียมตัวไปแต่เช้านะคะ เพราะว่าภารกิจงานก็หลาย ตอนแลงก็จะไปงานขาวดำเด้อ อาจจะขึ้นไลฟ์ช้าจักหน่อยหนึ่ง ก็เบิ่งช่องครูมุกถ่าก็แล้วกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ คุณครูก็ทำงาน แล้วก็ภารกิจของงานก็หลาย บางมื้อมันก็ว่าง บางมื้อก็บ่ว่าง แต่ส่วนใหญ่มันก็บ่ค่อยว่างนะคะ พี่น้อง ก็มาให้กำลังใจกัน คุณครูแมวเหมียวก็ได้เบิ่งคลิปเดิมๆ เห็นภาพ เอาไง เห็นภาพประทับใจที่น้องมานะ เพิ่นไปสวัสดีผู้นั้น ไปสวัสดีผู้นี้ เพิ่นได้เงินเนาะ ได้มาลัยค่อนข้างหลาย เมื่อได้มาลัยหลายปุ๊บ เพิ่นก็เอาคืนครูบาอาจารย์เพิ่นแหน่ พ่อแม่ บอสโจนะ ย่าสุภาพ หรือครูที่สอนเรียนสอนเต้น แล้วก็หรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดที่เป็นผู้เก็บเต็นท์ ผู้ตั้งเต็นท์ให้เพิ่นนะคะ ทางอุ๋งอิ๋งที่ไปรับเพิ่นนะคะ เป็นเพื่อนเพิ่น นานๆ ได้ถ่ายรูปนำกันที่เพิ่นเว้าในคลิปก็ได้นะคะ แม้กระทั่งเสี่ยนนท์ที่เพิ่นไปขอบคุณ ไปสวัสดี ไปทักทาย ก็ถือว่าเป็นภาพประทับใจ ก็เลยเฮ็ดให้เฮานึกถึงย้อนวันวันวานไปตั้งแต่มื้อแรกที่มีบอสโจ มีเสี่ยนนท์ มีอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ไปรับมานะอยู่ที่บ้านสวนสวรรค์ภูพานสกลนครนะคะ เป็นภาพบรรยากาศ แล้วก็มื้อใหม่ถัดมาหิ้วกระเป๋า นั่นบ่ หิ้วกระเป๋า ถือกล่องถือลัง เดินทางมาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาฮ้องเพลงออดิชั่นด้านหน้าเวที มีหลายๆ คน พ่อแม่ศิลปิน แม้กระทั่งบอสโจ เสี่ยนนท์นะคะ พ่อกานต์ชัย หลายๆ คนนะคะกำลังถ่ายคลิปอยู่ เห็นภาพบักหล่าบนเวทีมื้อนั้น ก็เป็นภาพประทับใจ ดีใจ เพราะคุณครูนี่มีโอกาสเห็นเพิ่นตั้งแต่มื้อเพิ่นไปสมัครด้านหลังเวที แบบบังเอิญโชคดีที่ว่ามื้อนั้นไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งนะคะ เห็นน้องมานะได้ทักทายว่ามาสมัครเป็นนักร้องบ่ มาสมัครร้องเพลงบ่ครับ ว่าซั่นครับ ก็คือคุยกันในภาพติดตาที่เห็นมื้อนั้นเนาะค่ะ ก็เห็นอยู่มามื้อหนึ่งก็เห็นเพิ่นมาด้านหลังเวที มาฮ้องเพลงหน้าเวทีก็ดีใจว่า เออ หนุ่มน้อยสกลนคร คนที่คุณครูได้ทักทายคราวก่อนนี่ ได้มาฮ้องเพลง แล้วก็ได้ติดตามเพิ่นตั้งแต่มื้อนั้นมาเนาะค่ะ พี่น้องก็ให้กำลังใจ เฮ็ดคลิปของเพิ่นเรื่อยๆ มา ไปยามเฮือนยามซาน มีกิจกรรมร่วมกันกับเพิ่นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมา ตั้งแต่เฮือนเพิ่นหลังน้อยๆ เนาะ หลังน้อยๆ ฝนก็รั่ว ก็เห็นบรรยากาศเลย ฝนรั่ว น้ำไหลเข้าบ้าน หลังคารั่วนะคะ หลังคารั่ว เอาถังกะละมังไปรอง กันครูก็ยังเห็นไปบ้านคราวก่อนนี่ค่ะ ก็เห็นบรรยากาศนี่นะคะ ปัจจุบันก็มีเฮือนซานหลังใหญ่ๆ แล้ว มีหลังใหญ่หลังงามที่เกิดจากความฮักความแพงของพ่อแม่เอฟซีสนับสนุนกับความรู้ความสามารถ ผลงานที่น้องมานะเฮ็ดให้พ่อแม่ชื่นชม เกิดเป็นพลังความฮักความแพง ส่งสารไปหากัน ส่งสายสัมพันธ์ไปหากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุณครูก็เลยมานึกถึงบทเพลง บทเพลงหนึ่ง อันนี้คุณครูบ่ได้เปิดนานแล้วเด้ คือเพลงความหวังของหมู่บ้าน หมายความว่าหยังก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งก้าวออกจากบ้านไป เพื่อที่จะไปหางาน พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติที่อยู่เกี่ยวข้อง ก็ฝากความหวังไว้ว่า ให้เจ้าไปได้ดิบได้ดีเด้อ กลับมาสร้างบ้านสร้างเฮือน หรือกลับมาเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาดีขึ้นกว่าเก่านะคะ เป็นบทเพลงที่มุกวรพงษ์กับคุณครูนะคะ เขียนไว้ประมาณปีหนึ่งละนะคะ ปีกว่าๆ พร้อมๆ กับน้องมานะ อันนี้คือเขียนให้เพิ่นคือกันเนาะค่ะว่าเพิ่นออกจากบ้านไปแล้ว ก็คาดหวังว่าสักมื้อหนึ่ง ตอนนั้นคือตอนเขียนน่ะ บ่ได้ฮู้จักว่าน้องเพิ่นสิสร้างเฮือนสร้างซาน เพียงแต่ว่ามีโครงการ มีความหวัง มีความฝันว่าเจ้าของจะปลูกบ้าน ซึ่งมาย้อนเบิ่งฟังเพลงนี้แล้วป้านะคะ ก็ถือว่าเฮาคาดหวังในสิ่งที่น้องก้าวออกจากบ้านไปเพื่อที่จะไปหาฝันของเจ้าของ เห็นแล้วนะคะ ความฝันของน้องก็ประสบความสำเร็จในระดับของน้อง ณ เวลานี้ก็ถือว่าเร็วที่สุดนะคะ ในการทำงาน ก็ขอเป็นกำลังใจให้แรงใจนะคะ ภูมิใจนะคะ ในการที่เฮาได้เป็น FC เพิ่นได้ติดตาม แล้วก็เชียร์ให้กำลังใจน้องมาตลอด โดยที่บ่เคยคิดว่าที่จะได้หยังตอบแทนนะคะ แค่เห็นคำขอบคุณในแต่ละคลิปแต่ละไลฟ์ที่เพิ่นเว้าถึงเฮาว่า เออ คุณครูขอบคุณคุณครูแม่เหมียว ครูมุกวรพงษ์ แค่นี้เฮาก็ชื่นใจนะคะ เหมือนกับพ่อๆ แม่ๆ หลายๆ คนที่เพิ่นบอกว่าบ่อยากได้หยังตอบแทนดอกนะคะ ก็ได้ยินคำขอบคุณเฮาก็ชื่นใจเนาะ ปลื้มปริ่มใจ ก็สร้างรอยยิ้ม สร้างสายตาอันแบบซาบซึ้งใจ <laughs> ให้คุณครูนะคะ เว้าก็ม่วนเนาะ เพลิดเพลินไปนะคะ เอาลองฟังเพลงความหวังของหมู่บ้าน ความหวังของครอบครัวว่าซึ้งใจแบบใดเนาะค่ะ คุณครูฟังแล้วก็อยากภูมิใจในตัวของน้องมานะแทนในครอบครัวของเพิ่นเด้อ เอาฟังเพิ่นเด้อค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย โชคดีมีชัย มีความสุขในกันซุมื้อซุมื้อ เป็น FC ของคุณครูแมวเหมียว ควบคู่ไปกับ FC ของมุกวรพงษ์ แล้วก็น้องมานะไปนำกันเด้อ เดี๋ยวคุณครูจะไปรับครูมุกวรพงษ์ แล้วพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ย้อนเป็นความหวังของหมู่บ้าน สิมาขี้คร้านบ่ได้เด้ เฮือนเก่าหลังน้อยเพเพ หลังคากะฮั่วอยู่บ่คุ้มฝน หากินสืบมือมันคือวิถีของคนจน อยู่ไม่ได้ก็ต้องทน ชีวิตดิ้นรนหวังส่งลูกเรียน คนเป็นบักอ้าย พอเติบใหญ่ทำไร่ไถนา หยุดการศึกษา หัวเจ้าไม่มาด้านการอ่านเขียน ใช้แรงเป็นหลัก ให้น้องสาวหล้าพากเพียร ครอบครัวแค่หนึ่งได้เรียน ทางเลือกก็มีแค่นี้ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาว สดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เล่าเรียน ตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมี ปริญญาติดฝาบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียน สู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่ง ทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนถิ่นเนา เอาปริญญามาฝากด้วยเด้อ จึงฝากความหวังทั้งหลายไว้ที่ลูกสาว ไปเด่นเป็นดาว สดใสแวววาวเต็มที่ ส่งให้เล่าเรียน ตั้งใจเอาไว้ให้ดี ครอบครัวต้องมี ปริญญาติดฝาบ้านเรา วันเวลาเปลี่ยน แบบไหนใจคนไม่เปลี่ยน มีโอกาสเรียน สู้ไปจะไม่อายเขา เธอคือที่หนึ่ง ทั้งบ้านและครอบครัวเรา กลับคืนถิ่นเนา เอาปริญญามาฝากด้วย เด้อ